ทรัพย์ของข้าพเจ้า ได้มาอย่างบริสุทธิ์ ขอบูชาคุณพระพุทธ บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระสงฆ์ นำถวายครูบาอาจารย์ เทพเทวดาทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุขของข้าพเจ้าทั้งหลาย กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมดีอันใด ที่เป็นบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว พร้อมด้วยกายวาจาใจ ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ขอให้ถึง แก่ท่านทั้งหลาย ที่มีภพมีภูมิ มีชาติเป็นแดนเกิด มีชรามรณะ มีจิต มีชีวิต มีวิญญาณ มีขันธสันดาน มีวิบากแห่งกรรม มีการกระทำ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าการบัญชี จตุโลกบาลทั้งสี่ ยมบาล มนุษย์หนึ่ง สวรรค์หก พรหมยี่สิบ อบายภูมิทั้งสี่ บัดนี้ข้าพเจ้า ได้สร้างกองการกุศล ผลทานผลศีล ผลภาวนา ผลแผ่เมตตา ขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้สร้างกรรมไว้ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ต่อหน้ากันก็ดี ลับหลังกันก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขออย่าได้มีเวร อย่าได้มีภัย เกิดชาติหนึ่งภพใด ขอให้ได้ร่วมสร้าง ร่วมทำแต่กรรมดี สร้างบารมีของตน ให้พ้นภัยพาน ลุล่วงบ่วงมาร ในอนาคตการ อันใกล้นี้ด้วยเถิด ก็ยกมือทูลหัวสาธุและก็
อันนี้คือคำกล่าวอุทิศทานก่อนที่จะขึ้นไปทิมสมุนไพรที่วัดคลองพนกระบี่จ้า